สวัสดีค่ะ พบกับนอยๆอีกแล้วนะคะ ที่ร้านRAKUDAเพลาลอยวันนี้นะคะรถลูกค้านะคะ เป็นรถบ้านรุ่น Navara Pro 4x4 นะคะ มาเสริมแหนบเพื่อไปทำรถบ้านและบรรทุกนะคะ วันนี้เราอยู่กับช่องชีวิตง่ายๆชีวิตสุดโด่งค่ะ เราไปดูกัน รถบ้านคันนี้ได้มาเสริมแหนบนะคะ 16 มิลฝั่งละ 3 แผ่นนะคะ เพิ่มไปแล้วก็เสริมโช้คนะคะ 1 คู่นะคะ เพิ่มไปเพื่อลูกค้าจะไปรองรับน้ำหนักนะคะ 1-2 ตันนะคะ เดี๋ยวมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ว่าทำไมถึงเลือกมาติดตั้งRAKUDAนะคะอันนี้ทำไมลูกค้าถึงเลือกที่จะมาติดตั้งคะเสริมอะไรบ้างพี่อันนี้
เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะก็จะเป็นรถที่เป็นตัวบ้านนั่นเองนะคะเป็นรถบ้านอย่างที่เห็นนะคะก็คือว่าต้องการอยากจะได้ช่วงล่างอ่ะที่รองรับน้ำหนักได้พอสมควร
รถบ้านค่ะ ช่วงล่างรองรับน้ำหนัก ค่ะ
เพราะว่าตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวต้นแบบของเราก็คือว่าจะมีน้ำหนักนิดนึงแต่ทีนี้ก็เลยอยากจะให้รถคันนี้พาเราไปได้ไกลขึ้นเราก็ smooth ขึ้นในการแบบขึ้นเนินหรือว่าแบบขับรถอะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แล้วพอดีแฟนเขาค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึง
ค่ะ
อ่ะคุณโด่งนะเขาค่อนข้างที่จะเลือกนิดนึงแล้วเขาก็พยายามที่จะค้นหาแล้วแหละ
ค่ะ
ว่าแอดมินที่ไหนตอบเร็วแอดมินที่ไหนตอบโจทย์ของเขาได้เยอะที่สุดก็เลยเลือกมาที่นี่ใช
ค่ะ ค่ะ เลือกไหมนี่อ๋อ่ โอเค ข้างหลังนี่ก็ประมาณตันกว่าใช่ไหมพี่
ตอนนี้เรา weight น้ำหนักอยู่น่าจะไม่เกินตันแต่ทีเนี้ยก็คือว่าอยากจะได้รถที่รองรับน้ำหนักได้เยอะกว่านั้น
ไม่เกินตันเนาะ อ๋อ โอเคค่ะโอเคค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเลย
โอ้โห นี่นะคะก็อยู่กับลูกค้านะคะคนออกแบบ <laughs>
เตียงไม่ดึงมาได้ ดึงมาได้ถึงนี่
ดึงตรงไหนคะพี่
นี่
อ๋อเตียงดึงได้นะคะ
ฟูกมันก็จะเป็น6 ฟุต
อืม
king size ครับใหญ่มาก
อู้ ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเก๋ สำหรับเคส Navara Pro 4x4 นะคะ ก็ได้เสร็จเรียบร้อยนะคะซึ่งลูกค้าได้มาเสริมแหนบเพิ่มเพื่อไปบรรทุกรองรับตัวบ้านของเขานะคะ ถ้าหากใครสนใจนะคะ อยากทำแบบนี้หรือว่าสนใจอยากเสริมเพลาลอยเสริมช่วงล่างก็สามารถทักมาได้เลยที่เพจRAKUDAเพลาลอยหรือ Line แอดด้านล่างนะคะ หรือโทรมาโดยตรงก็ได้นะคะ คิดถึงเพลาลอยคิดถึงเพลาลอยRAKUDAหรือเสริมช่วงล่างก็คิดถึงเพลาลอยRAKUDAด้วยกันนะคะ